จากรวยพันล้านตอนนี้เหลือเสื่อผืนหมอนใบนอนฮ่องกงหนึ่งคืนแม่ตั๊กไหว้สวยกว่าเดิมมาก เหนือสิ่งอื่นใดความรักที่ป๋าเบียร์มีให้แม่ตั๊กก็ไม่เคยจืดจางแม้ตอนตกยากก็ยังเคียงข้างตลอดแต่ถ้าจะให้ดีต้องห้ามปามกันตอนทำไม่ถูกด้วย
เธอรักแบบเขาที่ไม่ต้องพยายาม
โดยวันนี้เราบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ที่เคยร่วมงานกับแม่ตั๊กก็ทยอยกันมารายงานตัวกับครูกะปิในรายการโหนกระแสแล้วค่ะทั้งซอฝันเจแมนจ๊ะอาสยามจากทั้งหมดกว่า32คนบอกเลยว่าเทปนี้เบิกเนตรอีกแล้วพี่หนุ่มแซวซอฝันตั้งแต่เริ่มกันเลยทีเดียว
เขาบอกว่าคุณอยู่ข้างแม่ตั๊กตลอดเลยนะ
คือมันก็ไม่ใช่ความผิดของแม่ตั๊กมันเป็นพื้นที่สื่อของเขาที่อยู่อะไม่ได้
พอคุณพูดคำนี้ออกไป
ใช่ค่ะ
โดนเลย
โดนเลยพี่หนูก็เลยต้องเจียมเนื้อเตรียมตัวค่ะทุกวันนี้
งานนี้นักเรียนจอดรถทัวร์รอไม่รู้จะขึ้นขบวนไหนก่อนกันดีโดยซอฝันก็ได้ยกมือขอโทษแม่แม่ FC ทางบ้านทุกคนที่เคยออกมาปกป้องแม่ตั๊กและพูดจาไม่น่ารักออกไปพร้อมยืนยันว่าเธอและแม่ตั๊กไม่เคยสนิทสนมหรือรู้จักกันมาก่อนเพิ่งจะเคยคุยกันตอนที่แม่ตั๊กติดต่อมาเรื่องของน้องแมงปอและผู้กันนี่แหละเจอแม่ตั๊กแค่2ครั้งเงินสักบาทก็ไม่เคยได้จากเขา
เขาให้ทองให้อะไรมาบ้างไหม
หนูไม่เคยได้ทรัพย์สินอะไรจากเขาแม้แต่บาทเดียวค่ะเงินโอนเข้าบัญชีบาทหนึ่งก็ไม่เคยมีค่ะแต่วันนี้ที่หนูมาเนี่ยหนูมาด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วก็มาให้ทัวร์ลงค่ะหนูจะได้สงบปากสงบคำ
ส่วนจ๊ะอาสยามที่เห็นอยู่กับแม่ตั๊กบ่อยๆท่าทางสนิทสนมกันนั้นจ๊ะก็ออกมาเคลียร์ตัวเองแล้วว่ารู้จักกันใน part ของการทำงานไม่ได้สนิทเป็นการส่วนตัวไม่เคยได้เงิน10 ล้านจากแม่ตั๊กพร้อมบอกด้วยว่าจะลองด้วงสาคูที่ทำให้เธอต้องเสียหายไปด้วยจ๊ะไม่เคยไปกินข้าวด้วยไม่เคยไปงานวันเกิดจะไปก็แค่งานที่เขาจ้างไปร้องเพลงแค่นั้น
ถ้าหนูเคยรับ10 ล้านก็เอาหลักฐานมาเลยหนูว่าเป็นคนที่แบบชัดเจนมากและหนูว่าเป็นคนที่เวลาหนูทำอะไรหนูว่าหนูรอบคอบแล้วนะแต่ดวงหนูมาเจออย่างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ด้านเจ๊แมนก็เป็นอีกคนที่ออกมาเล่าความจริงว่าแม่ตั๊กติดต่อหาตอนที่เจ๊แมนแจ้งเกิดจากรายการโหนกระแสก่อนจะไปร่วมงานด้วยกันแถมเจ๊แมนก็ยังถูกแม่ตั๊กให้ความหวังลมๆแล้งๆแบบเดียวกับที่ลิลลี่เหงียนโดนมาแล้ว
FC จะมาถามเลยว่าโอ้ยดีจังแม่ตั๊กซื้อโทรศัพท์ให้ แต่จริงๆอ่ะผมไม่ได้นะ ผมพูดกับเขาเลยว่า ผมไม่เอาผมเอาแค่เงินค่าตัวของผมเดี๋ยวผมไปซื้อเอง
เช่นเดียวกับกำไลข้อมือทองคำที่ให้น้องยูจินเจนนี่ก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าเป็นค่าจ้างที่ให้พาน้องมาร่วมแจมด้วยกันและยินดีคืนให้ทางการตรวจสอบจ้า
ที่มอบให้น้องยูจินในไลฟ์สดค่ะ
ใครให้
พี่ตั๊กค่ะ
อุ๊ย
จริงแล้วเนี่ยพี่เขามีการทักมาบอกก่อนแล้วว่าให้ช่วยพาน้องยูจินมาเข้าไลฟ์เขาจะให้ของขวัญหน้าไลฟ์ค่ะ มันก็เหมือนเป็นค่าจ้างน้องค่ะ
อืม
ส่วนอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือใบเตยสุธีวันเธอก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วบอกที่เห็นทั้งหมดเป็นเพียงการจ้างงานไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทของแม่ตั๊กและป๋าเบียร์แต่อย่างใดค่ะ